ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา สารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัย คุณผู้ฟังคะ ปัจจุบันอาคารสูงมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทำให้เราต้องหันมาใช้ลิฟต์กันมากขึ้น แม้อันตรายที่เกิดขึ้นจากลิฟต์จะเกิดไม่บ่อย แต่ก็ต้องยอมรับค่ะ ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นลิฟต์ค้าง ประตูลิฟต์หนีบ หรือลิฟต์ตก สิ่งแรกที่ต้องทำเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน คือการตั้งสติค่ะ และอย่าพยายามงัดประตูลิฟต์โดยพลการเด็ดขาด กรณีลิฟต์ค้างมักไม่ค่อยมีอันตราย เนื่องจากลิฟต์มีพัดลมที่จะสามารถระบายอากาศได้เพียงพอ แต่หากไฟฟ้าดับและพัดลมระบายอากาศหยุดทำงาน คนที่ติดอยู่ในลิฟต์ส่วนใหญ่มักจะประสบกับภาวะการคั่งของคาร์บอนไดออกไซด์ คือจะมีอาการมึนงง สับสน ปากเริ่มมีสีคล้ำ ให้รีบคลายเสื้อของผู้ป่วยให้หลวม ไม่ควรจับนอนหรือนั่ง แต่ควรประคองให้ยืนไว้เนื่องจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หนักกว่าอากาศ ฉะนั้นบริเวณพื้นจึงมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาก จากนั้นเมื่อนำผู้ป่วยออกมาได้แล้ว ให้รีบพาไปอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก อย่ามุง หรือหากมีออกซิเจนให้รีบให้ทันที และโทรแจ้งสายด่วน 1669 เพื่อขอความช่วยเหลือทางการแพทย์ สิ่งสำคัญคือควรปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันอันตราย เช่น ไม่ขึ้นลิฟต์เกินจำนวนคนที่ระบุไว้อย่าพิงประตูลิฟต์ขณะยืนรอ เนื่องจากประตูลิฟต์ไม่ได้แข็งแรง และไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรับน้ำหนักคนพิง จึงอาจพังได้ ประตูลิฟต์อาจหนีบผู้โดยสารได้ หากระบบเซ็นเซอร์เสีย และหากไฟไหม้ ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาดค่ะ เพราะอาจสำลักควันในปล่องลิฟต์ หรือลิฟต์อาจไปเปิดในชั้นที่ไฟกำลังไหม้ ทำให้คนในลิฟต์เสียชีวิตได้ทันทีค่ะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับสารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัยในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา